จุดสำคัญครับเราจะลดโอกาสเสี่ยงโอกาสสัมผัสได้อย่างไรบ้างการเดินทางจากบ้านไปถึงที่ทำงานด้วยเส้นทางที่เฉพาะอย่าไปเที่ยวแวะตรงโน้นตรงนี้ก็จะทำให้ลดโอกาสสัมผัสได้ดีนะครับก็ในเรื่องของยานพาหนะนะครับก็ถ้าเกิดเป็นยานพาหนะที่มีการดูแลป้องกันที่ดีมาตรการทางสังคมทางด้าน รถยนต์สาธารณะต่างๆนี้ก็คงจะช่วยไงก็ตามเราก็มีทั้งแอลกอฮอล์มีทั้งหน้ากากมีอะไรนี่มันก็ช่วยที่สำคัญครับการใช้ชีวิตก็วางแผนให้ดีครับว่า เราจะไปจับจ่ายใช้สอยเนี่ยก็ไม่ควรจะให้มันหลายครั้งเกินไปไปแต่ละทีก็เอาข้าวเอาของที่ต้องการใช้มาที่เพียงพอนะครับใช้วิธีเรื่องของการจะสั่งออนไลน์ก็ช่วยได้มากครับ ในส่วนของ มาตรการระดับหน่วยงานเนี่ยก็ต้องมีความเข้าใจเรื่องพวกนี้ข้อแนะนำให้ดีนะครับเข้าใจครับว่าเวลาทำงานเนี่ยบางงานบางชิ้นเนี่ย ไปทำงานจากที่บ้านก็อาจจะไม่มีความเหมาะสมเพราะฉะนั้นการที่จะจัดให้สลับคนกันนะครับ ใครอยู่ในช่วงวันไหนอีกใครที่ไป work from home ให้สลับกันคือถ้าเกิดว่ามีใครติดเชื้อขึ้นมาก็ยังมีส่วนหนึ่งที่ยังสุขภาพดีเนี่ยยังคงทำงานต่อได้มันก็จะช่วยนะครับมาตรการเหล่านี้มัน จะทำให้ดีขึ้นได้เนี่ยก็ประกอบกับเรื่องของการดูแลความสะอาดสถานที่ดูแลเรื่องของอากาศถ่ายเทที่ดีถ้าประชุมก็พยายามใช้ออนไลน์ให้มากขึ้นถ้าจะมีคนมานั่งอยู่ในที่ก็ดูพื้นที่ของห้องว่าไม่หนาแน่นเกินไป การป้องกันการติดเชื้อที่ดีที่สุดนี้ต้องนึกเสมือนว่าใครรอบข้างเราเนี่ยอาจจะติดเชื้อเมื่อไหร่ก็ได้รวมทั้งตัวเราก็อาจจะเกิดเริ่มมีโรคขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย การกลับบ้านเนี่ยรีบครับเปลี่ยนเสื้อผ้ารีบอาบน้ำชำระล้างร่างกายนะครับเปลี่ยนเสื้อผ้าแยกเสื้อผ้าไปไว้ในจุดที่เตรียมพร้อมที่จะซักนะครับถ้ามิดชิดได้ยิ่งดีครับ หนึ่งอย่าไปเครียดกับมันเกินไปนะครับพยายามแบ่งว่าอะไรที่เราทำได้ด้วยตัวเองก็ทำให้เข้มข้นนะครับอะไรที่มันจะเกิดจากคนอื่นหรือว่าต้องรอกระบวนการรอระบบเนี่ยอันนั้นเราไปบังคับไม่ได้เนี่ย ก็อย่าไปเครียดกับมันเกินไปคำว่าอะไรที่ทำได้ก็อย่างเช่นที่กล่าวมานั่นแหละครับใส่หน้ากากเว้นระยะห่างล้างมือมีเจลแอลกอฮอล์หรือว่าสเปรย์แอลกอฮอล์ติดตัวเวลาที่จะไป พื้นที่ใดที่มีจุดสัมผัสเราก็จะได้ฉีดทำความสะอาดมือได้นะครับส่วนอื่นๆนะครับที่มีวัคซีนนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็ตามนะครับทางอาจารย์แพทย์ที่ดูเรื่องสูตรแล้วเนี่ยก็มีเห็นว่ามีความเหมาะสมนะครับแล้วก็เป็นวัคซีนมาตรฐานองค์การอนามัยโลกทั้งสิ้นเนี่ยนะครับก็ขอให้ฉีดนะครับถ้าหากว่าในอนาคตจะได้มีตัวอื่นมากระตุ้นมันก็จะได้มีทุนติดตัวอยู่ส่วนหนึ่ง